ค่ะ ไปกันหลายคนรถตู้นั่งหมดเลย <laughs> ค่ะคุณจิราค่ะคุณละไมค่ะกดให้แล้วจ้าขอบคุณมากค่ะ
ยานิงเนี่ยไม่ได้ไปบอก
ไม่ได้ไป
โอ้ยานิงกันฝน
เมื่อคืนนี้ว่าจะไปเลยแต่ว่าเมื่อคืนนี้ค่อยหนาวสั่นเลยก็ไปเก็บผักหวานมาค่อยหนาวสั่น
โอ้ อันตรายเลยหนาวสั่น
โอ้โหพี่นายถึงกับถอย
เออถอยเลย
พี่นายถอยเลย
หนาวสั่น
หนาวสั่นปุ๊บถอยเลย
อืม
อ่ะเริ่มจะไม่มั่นใจเสียแล้ว
ค่ะ คุณบวนคุณประวิทย์นะคะ คุณกรณ์สวัสดีนะคะ ค่ะคุณประพัฒสอนนะคะย่าหนิงไปไหมคะ ย่าหนิงไม่ได้ไปค่ะย่าหนิงเมื่อคืนนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย หนาวสั่นเลยค่ะ หนาวสั่นรู้สึกไม่ค่อยสบาย
นอกจากฝนก็แดดนะครับพี่น้อง
ก็เลยไม่ได้ไป โอ้ยแดดเหลือเกินนะคะ
ถ่ายต่อถ่ายต่อเดี๋ยวลงทีเดียวเลย
ไป ไปฝั่งนี้ต่อ
เนี่ยตาชาญก็ไม่ได้ไปนะครับเนาะ
ยาหนิงไม่ได้ไปบอกวันนี้นะ
เออว่าจะไปไม่ได้ไปยายค่อยหนาวเมื่อคืนนี้ค่อยหนาว
แม่นอยู่
ค่อยหนาวสั่นเมื่อคืนเลย
เออ อาการบ่ดีอย่าไปเด้อไปแล้วผัดเป็น
เออ นั่นแหละค่อยก็เลยมาคิดว่า
มาแล้ว
เอ๊ะไม่น่าจะ
มาแล้วผัดเป็นเมื่อยเป็นมึนเป็นพาราอีกเป็น
ใช่ ก็เลยไม่ไป
รวมรวมมันยางมันประกอบ
ตะวันนั่นเด้ อีตะวันนั่นเด้อีตะวันลูกเขาลูกอีบี้น่ะนะ
บ่
เออ
เออละพาอยู่คือผมมาจะทน แห้งหอนเอาแห้ง
อัน น้องลาเขา
เออ น้องลาเขาอีตะวันน่ะ
อันนี้บอก
อืมตะวันตะวัน
เขาเลย ดีแล้วก็
ดี แล้วก็ อ่า ดีเบอร์
พอลี
อืม ดีพอดี
เออดีก่อน
แล้วก็ดีอันอีดีพอดี มีสี่คนไหน
บอกสี่คน
อืม
ไหว้ไหว้ ตีแมว
เดินทางปลอดภัยนะนาที
เดินทางปลอดภัยครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
เต็มพอดีบ่รถ อืม ตัว
ไอ้แมงโทรศัพท์ไอ้ซออยู่ไหน ไอ้แมง โทรศัพท์ไอ้ซออยู่ไหนใช่ไหม ไม่ได้ไปอยู่นี่ แมงอยู่นี่
หลายคนก็
ทำอะไรไหว้บ่
โอ้ยหอนได้ได้เว้ย
ไหว้บ่
เอายะหนิงไม่ได้ไปกับเขาเหรอ
โอ้ไม่ได้ไปเมื่อคืนนี้รู้สึกหนาว
เอาทำไม โอ้
หนาว
ย
เหงาหรือหนาว
หนาวสะบั้นหนาวสะบั้นเลย
ผมว่าเหงื่อหนาวยังไงเหงื่อออกพลุกเลยนะ
เมื่อคืนนี้เนาะ
อ่า
ค่อยหนาวเมื่อคืนนี้น่ะก็เลยรู้สึกจะไม่สบาย
เนาะ อ๋อรู้สึกไม่สบายเนาะ
เออก็เลยไม่ได้ไป
เลยไม่ได้ไปเนาะ
เออคนอื่นเขาร้อนแต่ค่อยหนาวนะเมื่อคืนนี้ค่อยก็เลยว่าไม่สบายแน่เลยเนาะ
เออ ผิดกระบูนหรือเปล่า
ไม่ไม่ผิด มันไม่สบายเมื่อคืนเมื่อวานนี้ค่อยขึ้นเขาไปเก็บผักหวานเด้แล้วค่อยไม่กินน้ำค่อยไม่ได้เอาน้ำไปค่อยเลยอดน้ำค่อยเลยกระหายน้ำ
อ๋อ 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 จบเลย
อืม
โอ้นี่ไปกี่คันเนี่ย สองคันเนาะ
ไปกัน สองคัน รถลุงจิมเดชะ
ลุงจิมจะไปด้วยเหรอ
เออลุงจิม
ลุงจิมก็ขึ้นรถอ่าขึ้นรถกับ
ฮะ
กระบะ
เออ
กับไอ้นุ
โอ
เออ
้
นั่นแหละจบแล้วหมด
แล้วก็จะมีใครคุณอนุวัฒน์อีกจันหอมอีก
เออ อ๋อจันหอมเขาก็ไปเนาะ
เออ
ไปแล้ว
ต้นหอมก็ไป
ไปแต่เช้าหนุนจันหอม
ขับรถช้า
เอาแล้วเมื่อคืนนี้ไอ้นี่อ่ะ
พี่อนุวัฒน์
เอ่อ อะไรเมื่อคืนนี้เขามานอนนี่ไม่ใช่เหรอ
ไป
ใช่
พยักร้ายสายสมอนอ่ะ
เออใช่
เออ
ใช่ไหมเขานอนนี่เลยนะ
ไปแล้ว
แต่ตอนแต่เขาไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
อ๋อ
ไปกับใครไม่รู้แต่รถเขายังอยู่
ไปแล้ว
เหรอ
รถเขาอยู่เหรอ
เอาถ้ารถเขายังอยู่เขาก็ยังไม่ได้ไปไปแล้วไปแล
ไปแล้วนะค้รับโอเค
ว ใบบุญไปแล้ว
เดินทางนะเดินทางออกไปนะครับ
ค่ะใบบุญไปแล้ว
เดินทางไปนู่นเลย
สีแดงมา
ครับ
ใบบุญไปแล้ว
สีแดงมา
อ๋อ